วันนี้เราก็จะมาเล่นคอมิกเล็กกันนะ
อ๋อ
เรากำลังเข้านะ เราแป๊บหนึ่ง แต่ไม่นานมากนะ เสือยิ้มได้
มาแล้ว เฮ้ยมังกร
ไม่เข้าเลยอะ
มันเป็นที่สองของป้าย
เอา
ดี
ที่ตรงของป้ายไหนอะ
เดี๋ยวมินตั้งอันนี้ให้ก่อนมาเอา
นี่เหรอ
นี่
เฮ้ย
นี่
ขอ
นี่สามอัน
โอ้ขอบคุณนะ
เพราะ
เฮ้ยกดดิกดดิ
มีแค่สามอัน
กด
มันคือ
เอากดไม่ได้ เป็นแล้วเนี่ย
อันนี้มันกดไม่ได้
โอ้โหได้เหรียญ50
นี่ ยืนแอคสักหน่อย
โอ้โหได้เหรียญแค่50เอง เออโอ้โหเก็บได้แค่อันเดียวเองอะเสียดายอะ
เก็บได้แค่อันเดียวแล้วอีกสองอันน่ะเก็บไม่ได้เหรอ
ใช่อะ ได้เหรียญแค่50เอง
ได้เหรียญ50
เสือชีต้า
ใครเป็นคนลง
มิ้มมาแหละ
ไม่ใช่เออเฮ้อมีจริงด้วย ลงเลยเนาะ
ใช่ครับ
มันก็จะเป็นคนขับหรือมันจะเป็นคนยิง
นี่เป็นคนยิงเอ้ยหนูเป็นคนขับเอ้ยนี่เป็นคนขับ
อ่า อ่าสลับกันเนาะ
ใช่ ไม่เอาไม่เอา
ไม่สลับกันไงแต่ว่าถ้ามังกรยิงไม่ได้ก็เปลี่ยนให้มิมยิงไง
ใช่
อุ๊ย
หนูได้หนูยิงไม่ได้ เปลี่ยนให้มิมยิง
เราก็
ลืมไปที่คอมิกเลย
วับ เป็นไง
ตอนที่เป็นข่าวลืม นี่ปืนนี่ ว้าวอัปเกรดปืน
อัปเกรด
เออใช่ใช่อัปเกรดปืนใช่อัปเกรดปืน
โอ้
ลูกกระสุน
ได้ลูกกระสุนแล้ว
โอ้โหเอรอบเอ้ยไม่ใช่ที่
นั่นก็ลูกกระสุน
รถเลโซน ไม่ ไปแล้วจ้า ผู้ชายเลย ลุยน้ำถ้ำทะเล
อัปเกรด
ถ้ำทะเล
และก็อัปเกรด
ถ้ำทะเล
มีคนไหมมังกร
ทราย
แถวนี้มีคนไหม
ทราย
หืม
ไม่รู้อะแถวนี้น่าจะไม่มีคนนะ
เออ ได้ลูกกระสุน
วิ่งบน บก น้ำกระจาย วิ่งในน้ำ
ฝุ่นตลบ
ทราย ฝุ่นตลบเออใช่ฝุ่นตลบ
เฮ้ยได้ยามาหนึ่งกล่อง
ว้าวยาหนึ่งคน ไม่เจอคนเลยอ่ะ
ไม่เห็นคนเลยไม่รู้คนอยู่ไหน
ใช่ โอ้คนหายไปไหนหมดนะ
อัปเกรด
โอ้โหนั่นไงมีแค่20คนเอง
24คน
นี่ก็คือชุดใจใจเกเร
ว้าว
เราไม่ได้
ได้ยามาอีก
ก็ไม่ค่อยเล่น Free Fire เลย เดี๋ยวนี้เล่นแต่ Roblox Free Fire ไม่ค่อยได้เล่นเลย
อืม อือฮึ
แต่วันนี้เล่นอยู่ Free Fire
ลูกกระสุนปืน
ป้อม
เออลูกกระสุน
พูดป้อมอย่างนี้ต้องลองตัวอีก โอ้โหสุสาน
เฮ้ยมีรถข้างหลัง
เมื่อก่อนมี
หืม
เมื่อก่อนอะสุสานอะมันทำไม ข้างในอะ บ้านตรงเนี้ยบ้านตรงเนี้ย
อืมอืม
มันมีแบบแสงอะไรนิ่มเคยเข้าไปไหม
อืม
มันก็ไม่เคยเข้าไปเลย ไม่อยากลองเข้าไปแต่เขาเอาออกไปแล้ว ไม่อยากลองเข้าไป หรือว่าพอเข้าไปแล้วมันตาย ก็ไม่รู้
เมื่อกี้ยังเห็นคนอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ว่าเข้าไปแล้วมัน เสียชีวิต
คนหาย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
มีเล็กโซน
อันนี้แสดงว่ามีคน เพราะมีเลขโซน อยู่ไหนเนี่ยอยู่บนนู้นนะว่า
อยู่ข้างบนเหรอ
ยิงระเบิดไปแม่งเลย
มันจะโดนมันนะเฮ้ยอยู่ข้างล่างมันหักล่ะ นี่ไง
นี่
เดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ตาย
ตาย ตาย เอ้ยทำไมเลือดไม่ลดเลยวะ ทำไมเลือดไม่ลดเลยอ่ะ
อืม
ไม่ผิดปกติเลยทำไมเลือดไม่ลดเลยอ่ะ
เยี่ยมเลย
เมื่อกี้ยิงนะเว้ย โอ้มันน่าจะพันยา กดไลค์
กดไลค์ให้